ช่วงเจาะใจแคมป์สนุกคิดกับอินทัช สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เจาะใจส่งผมเปปเปอร์รัฐศาสตร์มาที่โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงามอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับเพื่อมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้มรดกพื้นบ้านประแส ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมืออีกครั้งนะครับของโครงการแคมป์สนุกคิดกับอินทัชเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันเลยดีกว่าครับ จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจและสังคมสมัยใหม่ที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อมของชุมชนชาวประแสที่ค่อยๆเลือนหายไปโรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงามและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีรวมทั้งชุมชนจึงมีแนวคิดจัดทำศูนย์การเรียนรู้มรดกพื้นบ้านประแสเพื่อรวบรวมและอนุรักษ์วิถีชีวิตประเพณีภูมิปัญญาและทรัพยากรต่างๆให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนชาวประแสและร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรที่มีคุณค่าของชุมชนพี่ตู่ครับอินทัชมุ่งหวังให้ศูนย์แห่งนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
4 อย่างค่ะ 1 คือช่วยอนุรักษ์มรดกพื้นบ้านนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตอันดีงามนะคะเดียวกันก็มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่น่ารักเยอะแยะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามด้วยนะคะ เราก็อยากให้คนภายนอกชุมชนได้มีโอกาสมาเห็นสิ่งที่ดีงามของชุมชนนี้ เราจึงได้เปิดศูนย์การเรียนรู้นี้ขึ้นมาค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับกับโครงการแคมป์สนุกคิดกับอินทัชซึ่งจะขอมุ่งมั่นพัฒนาชุมชนอื่นอีกต่อๆไปเพื่อประโยชน์สุขที่ยั่งยืนของชุมชนภายใต้แนวคิดเยาวชนพอดีโรงเรียนพอเพียง